สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผม คลิปนี้พามาตัดแต่งฝรั่งเนาะ จากที่เปิดอบรมไปแล้วพี่ๆ ถามกันเยอะที่สุดก็คือการตัดแต่งเนี่ยเพื่อทำผลเนี่ยดูยังไงดูความสมบูรณ์ของกิ่งที่พร้อมทำผลแล้วทำยังไงต้อมเลยออกมาทำคลิปย้ำให้อีกทีแล้วกันเนาะเผื่อพี่ๆงงกันตรงไหน ก็เลยเดี๋ยวมาดูแล้วกันอันนี้เป็นแปลงเฟิ่นหงมี่เนาะข้างหลังคือ หลังทำสาวเนี่ยมันออกชุดแรกไปแล้วแต่ออกไม่เยอะคือบริเวณ โคนกิ่ง แล้วทีนี้เราจะตัดแต่งเอาชุดต่อไปอ๋อแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่พี่ๆถามว่าถ้าไม่ทำรุ่นจะตัดแต่งยังไงกับทำรุ่นตัดแต่งยังไง รวบในคลิปนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวทำให้ดูด้วยก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยครับผม อ่ะยาวๆลองเทคไปเลยเนาะ คือวิธีสังเกตว่าฝรั่งเนี่ย พร้อมทำผลหรือเปล่าก็คือสังเกตจากชุดใบ เนี่ยมันจะเป็นผมตัดให้ดู กิ่งที่ออกมาจากต้นนะถ้าที่พร้อมทำผลแล้ว เราสังเกตได้ดีอ่ะอันนี้ดีกว่า อันนี้ อันนี้คือกิ่งที่ออกมาเนาะ ที่พร้อมให้ผลผลิตแล้วอย่างน้อยอ่ะต้องมีใบตรงเนี้ย5คู่ใบ แต่ให้ดูขนาดกิ่งด้วยถ้าแบบนี้นะตัดยังไงก็ติด เพราะว่าสะสมอาหารพอแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดูเพสลากดูใบเพสลาก ใบเพสลากคืออะไรอันนี้ใบอ่อนใช่ไหมเพิ่งแตกมาใบเพสลากก็คือ กำลังจะแก่ เขาเรียกว่าไงกำลังจะแก่แต่ก็ไม่ได้อ่อนแล้วก็ไม่ได้แก่เกินไปอย่างน้อย5คู่ใบเหมือนกัน ถึงจะตัดได้นะอันนี้วิธีต้อมนะพี่ๆเอาไปปรับใช้ดูเนาะถ้าอย่างกิ่งเนี้ยออกมาปุ๊บต้อมก็จะนับว่า1 2 3 4 5อันนี้คือพร้อมแล้วใบแก่ได้5คู่ใบมีใบเพสลากอีก5คู่ใบ นะ อันนี้คือกิ่งสะสมอาหารเพียงพอแล้ว พอได้กิ่งสะสมอาหารที่เพียงพอปุ๊บเราสามารถตัดปลายยอดก็ได้ถ้าเราตัดปลายยอดตรงเนี้ย แล้วกิ่งมันตั้งอย่างนี้ใช่ไหม กิ่งที่ออกมาใหม่ตรงปลายเนี่ย มันถ้ามันตั้งอย่างนี้นะ กิ่งที่มันออกมาใหม่ตรงปลายมันก็จะติดพร้อมดอกพร้อมผลแต่ถ้าใครอยากได้เยอะๆออกเยอะๆโน้มเสร็จ ฝรั่งถามว่าโน้มแล้วต้องรูดใบไหมฝรั่งไม่จำเป็นต้องรูดใบครับ แค่โน้มเนี่ยคือถ้าเขาขนานกับพื้นมากเท่าไหร่ตาที่ ได้รับแสงหรือก็ได้ถูก โน้มจนขนานกับพื้นเนี่ยมันก็จะแทงออกมาทุกตาจะแทงลักษณะเนี้ย พอแทงปุ๊บติดดอกเห็นไหม แทงปุ๊บติดดอกเลย แทงปุ๊บติดดอกถ้ายิ่งเยอะมันก็ยิ่งออกเยอะเรื่อยๆทีนี้มันก็จะไปสัมพันธ์กับว่ากิ่งพี่ๆพร้อมไว้รับน้ำหนักผลนะได้เยอะเท่าไหร่ถ้าอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าโน้มนะต้องปักไม้ค้ำ เนี่ยเป็นวิธีดูว่าเราสะสมอาหารเพียงพอหรือเปล่า ส่วนวิธีตัดแต่งพี่ๆถามว่าเอ๊ะมันต้องตัดเข้าเขียวน้ำตาลแบบนี้เลยไหมอย่างเดียวไหม สมมุติว่ามันเป็นกิ่งที่มันออกมาจากต้นแล้วอย่างนี้ใช่ไหม เราดูแล้วว่ามันสะสมอาหารพอก็คือ5คู่ใบแก่กับ5คู่ใบเพสลาเราสามารถตัดตั้งแต่5คู่ใบแก่ด้านล่างนี้ก็ได้ เพื่อกำหนดขนาดทรงพุ่มให้มันเป็นพุ่มแคบ หรือเราจะตัดเข้าเขียวน้ำตาลตรงนี้ก็ได้ ต้องตัดให้ดูเลยนะตัดเข้าเขียวน้ำตาลตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะออกไปทรงพุ่มทรงพุ่มมันก็จะกว้างขึ้นมันขึ้นอยู่กับเราเลือกแล้วว่าเราจะเอาพุ่มแคบหรือพุ่มกว้างถ้าพุ่มแคบตัด5คู่ใบตรงนี้ กิ่งที่ออกมาใหม่มันก็จะชิด โคนต้นไอ้ กิ่งที่ออกมาใหม่เนี่ยพอเวลามันอยู่ในรัศมีของทรงพุ่มเนี่ยมันสามารถรับน้ำหนักได้ดีเพราะมันชิดโคน ใช่ไหมแต่ถ้าใครอยากได้พุ่มกว้างๆอยากได้ปริมาณผลเยอะๆก็ไปตัดปลายเลยหรือ ต้องตัดข้าวเขียวน้ำตาลอย่างเดียวไหมไม่จำเป็นนะถ้ากิ่งอย่างเงี้ยคือสะสมอาหารโคตรพอเลย ตัดปลายยอดก็ได้ตัดปลายยอดแบบเมื่อกี้แล้วโน้ม ก็ออก ทีเนี้ยมันก็จะออกเยอะเลยอันเนี้ยคือต้องถึงอธิบายว่ามันแล้วแต่การกำหนดทรงพุ่มของเรา เดี๋ยวต้องตัดต้นนี้ให้ดู เนี่ยนะ เอาต้นข้างๆเนี่ยนะ พุ่มมันใหญ่ไปเปล่า นี่ <coughs> ต้นนี้ดีกว่า นะขออนุญาตขยับกล้องนิดนึง ต้นนี้นะ ปึ๊บเดี๋ยวขอตัดกล้องนิดนึง ลองเทคเลยนะไม่ตัด แต่งเลยนะ อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือยังไม่ได้เริ่มไว้ผลอันดับแรกเรา ซอยกิ่งแขนงพวกนี้ออก นี่นะ กิ่งแขนงกิ่งฝอยเอาออกกิ่งชี้ลงพื้นเอาออกอันนี้เพื่อจะทำผลแล้วนะมาดูนะ เห็นไหม แบบชัดๆ นะเราซอยกิ่งฝอยกิ่งอะไรออกปุ๊บ ด้านในก็เอาออก นี่นะ เราเคลียร์กิ่งแขนงกิ่งฝอยออกแล้ว ทีนี้เราจะช็อตทำผลแล้ว มีสองแบบก็คือพี่อยากได้พุ่มกว้างตัดยอด ตัดแค่ปลายยอดนี้ ปุ๊บแล้วโน้มปักไม้ แล้วโน้มปักไม้ คราวที่สองใครอยากได้พุ่มแคบลงตัดเข้าเขียวน้ำตาล โชะ ก็จะออกตรงนี้ ทรงพุ่มก็จะแคบลง อันนี้โน้มไม่โน้มก็ได้เพราะปริมาณรับแสงเนี่ยมันเพียงพอแล้วที่มันขนาดกับพื้นเนาะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้อยสุดเลยนับ5คู่ใบ1 2 3 4 5แล้วตัดตรงนี้ ยอดใหม่มันก็จะออกตรงนี้ ทรงพุ่มก็จะแคบลงแล้วก็ตรงเนี้ยช่วงตรงเนี้ยมันก็จะรับผลรับน้ำหนักผลได้ดีโดยที่แทบจะไม่ต้องค้ำไม้ เนี่ยนะ ถ้าเดี๋ยวต้อมตัดให้ดูเลยก็ได้ต้นนี้ต้อมจะไว้ละต้อมก็ตัดข้าวเขียวน้ำตาลทรงต้อมอยากได้ทรงพุ่มประมาณนี้เพื่อ เซตเนี้ยเราค้ำโดยวิธี ค้ำเสาต้นเดียวเนี่ยต้อมจะตัดประมาณนี้ ตัดข้าวเขียวน้ำตาลหมดเลย ด้านในเนี่ยถ้ากิ่งตั้งๆเอาออกได้นะถ้ามันซ้อนกันแล้วทำงานลำบากเงี้ยอย่างชี้โดชี้เดอยู่ข้างในมากๆเงี้ยก็ไม่เอา ตัดทิ้งได้กิ่งเล็กด้านในตัดทิ้งได้ ตัดสาธิตให้ดูเลย อันนี้คือตัดข้าวเขียวน้ำตาลก็จะได้ทรงพุ่มประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้องสะสมอาหารให้พอนะ อย่างที่เล่าตอนแรกอะ ตัดข้าวเขียวกับน้ำตาล ซอยกิ่งแขนงกิ่งฝอยออก เราก็จะได้ทรงประมาณนี้ นะดูเหมือนจะตัดเยอะนะแต่อย่างที่บอกต้องสะสมอาหารให้เพียงพอเพราะต้อมอยากได้ทรงต้นที่ มันแทบจะไม่ต้องค้ำไม้ ต้อมก็เลยตัดทรงนี้เดี๋ยวไปดู อีกทรงหนึ่งที่จะเขาเรียกว่าอะไรได้กิ่งที่รับลูกได้ปริมาณเยอะๆกว่านี้ เลือกต้นก่อน เนี่ยนะอันนี้หนึ่งทรงนะ เดี๋ยวไป อันนี้นี่ใกล้ๆกัน อันนี้เราจะช็อตปลายยอด เพื่อเราอยากได้ลูกเยอะๆตอนนี้นะ อันนี้จะใช้วิธีช็อตปลายยอดช็อตปลายยอดก็แค่นี้ กิ่งแขนงกิ่งฝอยเอาออกเหมือนเดิม หรือถ้ากิ่งแขนงกิ่งฝอยเนี่ย มันสะสมอาหารพอเราสามารถให้มันออกผลที่กิ่งแขนงกิ่งฝอยนี้ก็ได้นะแต่เนี้ยอย่างเงี้ยมันยังเล็กออกมามันก็รับหนักได้ไม่ค่อยดี ก็เอาออกไป เนี่ยนะเราก็ช็อตปลายยอดแค่นี้ เดี๋ยวต้นนี้ช็อตปลายยอดอย่างเดียวเลยนะ ทรงต้นมันก็จะไม่เหมือนกันละ นะตัดให้ดูเลย ช็อตปลายยอด เราอยากได้ลูกเยอะกว่านี้ อันนี้คือหลังทำสาวมาแล้วหรือปลูกใหม่ๆก็มันก็จะทรงประมาณนี้นะถ้าเราตัดแต่งตั้งแต่แรกอะ ปลูกใหม่เลยก็จะทรงประมาณนี้ อันนี้เราช็อตปลายยอด ช็อตปลายยอด ต้องกี่คู่ใบจริงๆเด็ดแค่ปลายยอดก็ได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับทรงพุ่มที่เราอยากได้นั่นแหละ อย่างนี้ นะต้องไล่ช็อตเลยนะ กิ่งแขนงกิ่งฝอยเอาออก นี่ช็อตปลายยอด ตรงกลางเนี่ยถ้ามันเข้าหาทรงพุ่มมาออกเลย ห่อยากกิ่งแขนงกิ่งฝอยเอาออกกิ่งซ้อนกันเอาออก เอาออกเอาออก อันนี้ก็ซ้อนเอาออก แขนงกิ่งฝอยเอาออก เสร็จแล้วอันนี้ก็ ปลายยอดเดี๋ยวให้ดูตอนเดี๋ยวดูกันตอนตัดแต่งเสร็จแล้วหน้าตามจะเป็นยังไง เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันกิ่งมันออกแล้วนะซ้ายขวาอย่างเงี้ย เราสามารถ ให้ยอดตรงเนี้ยออกลูกก็ได้แต่ต้อมไม่ค่อยชอบเพราะกิ่งมันเล็กต้องจะเอาออกแล้วก็ช็อตปลายยอดเหมือนกัน แต่วิธีช็อตปลายยอดนี่ต้องสะสมอาหารเยอะหน่อยนะเพราะว่า จำนวนลูกมันจะเยอะกว่าปกติ ก็เอาออก เอาออกเหลือแต่กิ่งเมนแล้วตัดปลายยอด ตัดปลายยอด นี่ตัดไปแล้ว จริงๆกิ่งเนี่ยมันตั้งเกินไปแต่เดี๋ยวพอมีน้ำหนักมันก็โน้มออกมันก็จะได้ทรงนี้ เห็นไหม มันก็จะได้ทรงต้นประมาณนี้ ไม่เหมือนกันนะอันนั้นคือพุ่มแคบ อันนี้พุ่มกว้างทอดปลายยอด แล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือห่อไปแล้ว แล้วจะไม่ทำรุ่นอย่างนั้นเนี้ย อันนี้ห่อไปแล้วเนาะ ห่อไปแล้วจะไม่ทำรุ่นทำไงพอห่อเสร็จแล้ว เราอยากได้ชุดต่อไปหรือตอนห่อก็ได้พอห่อปุ๊บตัดปลายยอดเลยก็ได้ ห่อเสร็จขีดปลายยอดเลยหักปลายยอดเลยตัดปลายยอดเลยมันก็จะได้ชุดต่อไปเลยแต่เนี้ยเรื่องเวลาพี่ก็ไปรีเลทเอาว่า จะให้มันออกช่วงไหนอะไรยังไง เนี่ยเนาะหลังจากตัดช็อตปลายยอดรออีก5 เดือนได้ผลผลิตชุดต่อไปก็เอาไป relate เวลาเอา ทั้งนี้ทั้งนั้นสะสมอาหารให้เพียงพอแล้วก็ อีกนิดนึง มันจะมีที่ถามว่าพี่ๆถามว่าเอาแล้วหลังตัดแต่ง หลังเก็บผลผลิตเสร็จแล้วเนี่ยต้องพักต้นอะไรยังไง หลังจากที่เราเก็บผลผลิตไปแล้วห้ามเอาใบออก ห้ามตัดใดๆทั้งสิ้นห้ามตัดกิ่งแขนงกิ่งฝอยใดๆทั้งสิ้นบำรุงเลยปรับสูตรเป็นเรโชที่ตัวหน้าสูงก็คือเน้นไนโตรเจน ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น25 5 25หรือ25 7 7ก็ได้ สัก2เที่ยว พอจะทำรุ่นต่อไป ตัดแต่งเสร็จก็ปรับมาเป็น25 25หรือ14 7 3 5ก็ได้ เนี่ยแค่นี้ก็ทำวนไปต้นจะไม่โทรม ต้นจะไม่โทรมนะต้องบำรุงให้ถึงด้วยนะ ต้องดูจากสภาพต้นเราด้วยนะ ที่เนี้ย นี่เข้าปีที่2แล้วเนาะของแปลงเนี้ย ต้นก็ยังเหมือนต้นสาว ดูใบดู ความเขียวนะ คือต้องยังไม่ค่อยอยากตัดแต่งช่วงนี้ไม่มีคนห่อเอาจริง ถ้ามีคนห่อนะตัดลืมเนี่ยมันก็ออกเยอะกว่านี้นี่เอาแค่ พอดีกับแรงงาน คือตอนนี้ทำหลายอย่างด้วยแล้วก็แรงงานไม่มีเราไม่ค่อยได้จ้างใครบางที จ้างคนมาเขาไม่ได้แบบ ยังไง มันไม่ได้เหมือนเราทำเองอะแต่จริงๆแล้วเป็นวิธีทำเกษตรที่ผิดนะ อันไหนซื้อเวลาได้ก็จ้างได้ก็จ้างแต่ถ้าใครไม่ได้ทำเชิงพาณิชย์ก็ไม่จำเป็นเหมือนกันอันนี้พูดผิดไปนิดนึงถ้าไม่ได้ทำเชิงพาณิชย์เยอะๆขายเอง มีกำหนดการขายที่เป็นเวลาอะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นครับตัดแต่งไปคอยห่อไป ตัดเสร็จแล้วเราก็คำนวณว่ากี่ต้นดีเราถึงจะห่อทันอะไรเงี้ยมันก็ต้องคอยเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆเนี่ยเนาะนี่ก็ บอกหมดเปลือกทุกขั้นตอนเพราะว่าวันที่เปิดอบรมนั่น มีพี่ๆงงเรื่องการตัดแต่งในเยอะเหมือนกันแล้วก็การสะสมอาหารอะไรพวกเนี้ย จริงๆฝรั่งมันทำง่ายนะไหนมีตรงไหนเพิ่มเติมอีกไหมพยายามนึกก่อน อันนี้คือพอนึกออกก็เดินมาถ่ายเลยไม่ได้มีสคริปต์อะไรอยู่ละ พี่ๆจะได้เห็นแบบมันทำยังไง อะไรยังไงอีกทีหนึ่งเพราะวันที่จัดอบรมอ่ะก็จะมีพี่ๆถามตลอดว่าเอ๊ะมันยังไงมันตัดแต่งไม่เข้าใจเลย อย่างตรงข้างหน้าเนี่ยมันใกล้ใช่ไหม เวลาพ่อแม่มาห่อเนี่ย ข้างหน้ามันก็จะห่อเยอะหน่อย ห่อเสร็จถัดไปยอดเห็นไหมมันได้รุ่นต่อไปละ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นละ เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นละที่ต้องห่อแต่ใบเริ่มเล็กลงแสดงว่าอาหารเริ่มจะไม่พอ อาหารเริ่มจะไม่พอเราก็ต้องบำรุงไปด้วย ถ้าใครไม่ทำรุ่นอะไรพวกนี้ก็ ใช้วิธีนี้ก็ได้แล้วก็แต่ก็จะน่าจะต้องมีช่วงเวลาที่ไว้พักต้นเขาเหมือนกันนะ ไม่ใช่จะรีดเอาจากเขาอย่างเดียวนะ เนาะ ก็ให้ดูข้างแป้ง เนี่ย โอเคครับน่าจะครบถ้วน มีตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาเพิ่มเติมได้เดี๋ยวต้องทำคลิปให้ แล้วก็ไปปรับใช้กันดูเนาะ พยายามจะ เอา ไอ้จู้เอาปัญหาของพี่ๆนั่นแหละมาทำคลิปตอบคำถามให้อีกทีหนึ่ง ก็น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วเนาะ ใส่ มีคำถามเรื่องอื่นเรื่องอะไรก็ถามได้คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามมาให้ต้อมด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม